สวัสดีค่ะ พ้อกับไทบ้านเลี้ยงเป็ดยามมื้อแลงเด้อค่ะ พอดีหมดพี่เพิ่นไปหาหน่อไม้มาเนาะ เพิ่นสิมาเฮ็ดถุงแม่นบ่พี่น้อย
จ้ะ
เฮ็ดใส่ถุงเด้อค่ะ
ถุงมีอยู่นะ ไปเบิ่งถุง
เดี๋ยวเบิ่งอันเหลาก่อน เบิ่งอันแต่งสวยก่อน อันนี้เพิ่นแต่งให้สวยๆ ก่อนเด้อค่ะ ค่อยล้างเนาะ ล้างให้สะอาดเนาะค่ะ วิธีถนอมหน่อไม้ไว้ถ้ากินโดนๆ นั่นเอง นานๆ นั่นเองนะคะ
หวานนี่ก็ลืมโต
ดังไฟหม้อละติ อันนี้อันที่แต่งสวยแล้วเอามาใส่ถุงนะคะ <laughs> อันนี้ของแถม ของแถมนี่แมว แมว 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 <laughs> สิได้นึ่งแมวใส่หน่อไม้ <laughs> อันนั้นยังบ่พอถุงเด้อค่ะ วิธีถนอมหน่อไม้ไว้ถ้ากินฮอดปีหน้าก็ได้เด้อค่ะ เอาใส่ถุงใสแบบนี้นะคะ แล้วพอนึ่งสุกแล้ว เฮาสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกใหม่ครั้งหนึ่งนะคะ ว่านึ่งสุกแล้วต้องเอาอีกถุงหนึ่งมาซ้อนก่อนนะคะ <laughs> กำลังดื้อ <laughs> เอา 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 <laughs> คือดื้อแท้ ฮะ คือดื้อแท้ <laughs> เอายางมัดก่อนนะคะ ค่อยเอาฟางมัดเนาะ เอาพี่น้อยเอาฟางมัดไว้เลยติ ติ โอ้ โอ้ เพิ่นหมายไว้ โอ้ค่ะ โอ้ เอารวมกัน เอานึ่งนำกัน
เพิ่นอยู่
ไปก็ไป ตัวเว้ากันว่ายามมื้อแลงเนาะ อันนี้
ไปดอก เอ้ย สิเฮ็ด
เหลาหัวหน่อไม้ให้งามๆ ก่อนเด้อค่ะ แล้วก็เอามาล้างดีๆ เนาะ ค่อยเอาไปใส่ถุง
ไปเบิ่งหน่อไม้ ไปบ่ได้ ไปกันก็ไป
พอ 60 ถุงบ่เนี่ย ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานโลด พวกเฮาก็โชคก็หมานไปตามประสาเฮานี่แหละ เฮ็ดไปซั่นล่ะ พอได้อยู่ได้กิน ตามประสาแม่ฮ้างนางหม้าย <laughs> บ่มีลูกมีผัวก็อดเอาล่ะ ซาเขามีลูกมีผัวบ่ได้ดอก
มีอยู่ลูกแต่บ่มีผัว
เออ มีแต่ลูกผัวบ่มี นี่ค่ะ เอาใส่ถุงประมาณโลเนาะค่ะ ใส่ถุงแต่งสวย ใส่ถุงเป็นแบบนี้แล้วก็เอาไปนึ่ง
ไอ้ตรงไกลอะ
ของใส่ลูก ใส่ นี่ค่ะ สวย เหลืองงามเนาะค่ะ หน่อไม้เผาก็ได้เนาะ
เห็นบ่ที่อยู่ในบ้านนะเอิง
ฟ้าฮ้องเลยค่ะ อุ้ย ฝนลงเม็ดแล้ว
ลงเม็ดแล้วติ
แม่น
มันบ่แห้งดอก ใหญ่คือกันนั่นน่ะ ย่อย ย่อย มันบ่แห้ง
ฟ้าเหลือง เห็ดเด้อค่ะ
บาทถุงละ 40 บาท
ถุงละ 40 บาทนะคะ
เอาเบิดเนี่ยยา
เห็ด เห็ดกำลังออก
เอาเบิด
อย่าไปเหียง เอาไปให้ไผกิน
เอาเป็นหนึ่งไว้
สอง สาม
เห็ดผึ้งเด้อค่ะ
100 ก็บ่แถมจะสองถุง
ลดแล้วนั่นน่ะยา
ลดแล้ว
เออ หกถุง 100
ยามีอยู่ 100 เดียวเอาไปให้ทำบุญก่อนเด้อ มื้อหน้าเด้อ มื้อหน้าไปเอา ไปเอาไว้อยู่
หกถุง 100
ต้มให้ลูกสาวล่ะ ที่มาอยู่
แต่งออกให้ท่อกันเด้อค่ะ ถ้ามีหน่อใดยาวกว่าหมู่แต่งออกให้เพิ่นงาม เพื่อความสวยงาม แต่ตัดออกมันอ่อนก็เสียดายอยู่เนาะ เนาะพี่น้อยเนาะ เอานึ่งใส่ถุงแยกต่างหากหรือไว้แกงก็ได้เด้ล่ะ ปลายมันไว้แกงเด้อ
บ่ เอ้ย เอาไปต้มใส่น้ำตาล
ฟ้าเหลือง ฟ้าเหลือง ถุงละโลแบบนี้เด้อค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการจำหน่าย ทั้งน้ำทั้งหยังก็ถึงโลเก่าละพี่ บ่ต้องเอาไปใส่หลาย
บ่ มันอันนี้
7 ขีด 8 ขีดพอ
กิโลมันเดินหน้า เดินหน้า กิโลเดินหน้า ยาไว้
ฟ้าเหลือง
โอ้ เรียกโบนัสเก่งนะ
อันนี้เห็ดเด้อค่ะ เพิ่นขายบ่หมด เพิ่นเลยมาขายให้พี่น้อยเนาะ
เพิ่นเลขเอาเงินมาจ่ายดี อ้าว ตุนแท้ๆ อึ่ง
เสร็จแล้วนะคะ นี่ติบัดนี้สินึ่งเด้อค่ะ
จะสูนทำไม อันนี้ก็งาม
งาม เอาข้อต่อข้อ ข้อต่อข้อ <laughs> เสียดายเนาะค่ะ คนไปหาเสียดายแฮง
โอ้ 12 อยู่
เสียดายแฮงเจ้าของเนาะค่ะ
สองอยู่ นี่เด้อีกอะ 13
<laughs>
นับไปเบิด
มันยามนั้นมันแซ่บหมดนั่นล่ะพี่
แม่น อ๋อ ตัวได้หลายกว่า ก็น้อยซ้ำ บ่เป็นหยัง
<laughs> นี่เสร็จแล้วค่ะ กำลังสิเอาไปใส่หม้อนึ่งนะคะ
นำไปไหมคะ
ไปแล้ว พี่ใหญ่ไปแล้ว ยังมีส้มซอยไว้ยังบ่ได้ซาวเด้อค่ะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ฝนตก
หน้าแล้วไม่เคยไป
นี่เลี้ยงใส่ถังเด้อค่ะ เลี้ยงใส่ถังนึ่งเด้อค่ะ ถังนี่เนาะ นึ่งจักชั่วโมงพี่น้อย
สอง
นึ่ง 2 ชั่วโมงเด้อค่ะ แล้วเอาน้ำใส่แบบใด มันบ่มีเหล็กตั้งติ
อ้าว เดี๋ยวเฮ้ยนั่นเด้
โอ้
ไม่ ไม่
โอ้ ไม้รองเด้อค่ะ
ตอกไม้ใส่
โอ้ มีหม้อใหญ่จั่งซี้ดีๆ นี่ เอาลงเทื่อละหลายถุงได้เนาะ ไปสัมผัสชีวิตคนโสดค่ะ หาหน่อไม้ก็มีคนดังก่อไฟไว้ถ่านะ ก่อไฟเอาเอง ไปหาเก็บฟืน ฟืนก็มีอยู่เด้อค่ะ ฟืนอยู่ทางพุ้น มันหัวก็อดเอา เอาแนวตรง เอากระคุตรงไว้ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสังกะสีใหม่ ถืกเลขรางวัลที่ 1 ก่อน <laughs> ฝนตกเด้อค่ะ มันก็เลยเป็นประมาณนี้เนาะ ก่อไฟใส่หน่อไม้อยู่เนาะค่ะ กำลังเอาฟืนใส่ไฟเด้อค่ะ รอจนกว่าสุกพุ้นเด้อ เฮาค่อยสิได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ ตอนสุกแล้ว ฝนตกแฮงจังเลยเด้อค่ะ ดีแต่เฮาได้ปิดบ้านไว้เนาะ เฮาออกบ้านมาเนาะ ได้ยินเสียงฝนบ่คะ ชีวิตคนโสดเด้อค่ะ อดเอา พามาเบิ่งเห็ดอีกแล้วค่ะ ฝนตกแฮงจังเนาะ อันนี้ถ้านึ่งแล้วแล้วเนาะค่ะ หลังจากตอนนึ่งเฮาแต่งใส่ถุงเนาะ เฮาใส่หนึ่งถุงเด้อค่ะ พอนึ่งเสร็จปุ๊บนะคะ เฮากะ พอหน่อไม้อุ่นๆ เนาะ เฮามาซ้อนอีกหนึ่งถุงเด้อค่ะ มันสิเป็นลักษณะนี้นะคะ ค่อยสิบ่เน่าเนาะ ถ้าน้ำของเพิ่นใสนี่คือดีเด้อค่ะ แต่ถ้าน้ำขาวนี่ก็คือเพิ่นสิเน่าเด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำ อันนี้เหลืองใสนี่แหละเนาะค่ะ คือดีแล้วเนาะ เฮาเพียงรอไม่ไหวนะคะ รอถ่ายตอนอันที่เพิ่นนึ่งอยู่เนาะ อันนี้อันนึ่งแล้วเมื่อคืนนี่เนาะค่ะ นี่นะคะ วิธีถนอมหน่อไม้ไว้กินนานๆ เนาะค่ะเนาะ ได้ฮอดปีหน้าเด้อค่ะ ถึงฤดูกาลหน่อไม้ออกอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ พวกเฮาสิเฮ็ดไว้แบบนี้เด้อค่ะ อันนี้คือซ้อนเป็นถุงที่สองแล้วก็มามัดยางนะคะ มัดยางมัดฟางเนาะค่ะ เป็นคู่ๆ นะคะ เป็นคู่ๆ นะคะ
3-4 โลพุ้นนะ เออ ดอก
ฟางมัด ยางมัด ยางมัด ฟางมัดนะคะ ซ้อนถุงสองถุงนะคะ
โอ้ย
นี่นะคะ คืองามมากนะคะ นึ่งแล้วแบบนี้งามเด้อค่ะ หน่อไม้งามนะคะ แบบนี้เนาะ วิธีถนอมหน่อไม้ไว้กินนานๆ นะคะ มันสิบ่ส้มเด้อค่ะ สิบ่ส้มเด้อค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าน้ำขาวนั่นก็คือหมายความว่าส้มเด้อค่ะ
โอ้ย อย่ามาเด้อ มันไปยากมันดอก
อ้วนนะ
มีจำหน่ายนะคะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อค่ะ
20 บาท
ถุงเท่าใดก็แม่
20
ถุงละ 20 นะคะ
ต่อได้
เป็นคู่นะคะ คู่ละ 40 บาท
ต่อได้ ถ้ามาซื้อกันต่อได้
ถ้ามาฮอดบ้านก็คือสามารถพูดจาตกลงราคากันได้เนาะค่ะ อีกราคาหนึ่งก็ได้เนาะ งามค่ะ ยายเราเฮ็ดหน่อไม้งาม น้ำงามๆ เนาะแม่ น้ำงาม
น้ำใสดี
น้ำใสดีแล้วค่ะ แบบนี้คือบ่เสี่ยงกับสิเน่าเด้อค่ะ ถ้าน้ำขาวนี่ก็คือสิเน่าแม่นบ่แม่ อันนี้น้ำใสงามอยู่เด้อค่ะ ใสเหลืองเด้อค่ะ อันนี้เนาะ น้ำหน่อไม้เนาะ
มันไปไหนเนี่ย
ทำพิษมันแล้วเวลายั่วนะ